The new Miss Universe is U S.
Move it like that, like it like, do it like that, kiss it like that, making it last fast, bring it right back, wear it like that, move it like that, wear it like that, move it like that, like it like that. Like that, like that. Do it like that, do it like that, that. Like that, like that. Do it like that, do it like that, that. Tell me you're a winner without telling me.
ยังไม่เคย cover เป็นใครเลยนะคะ ตอนนี้มันได้จังหวะพอดี พอดีว่ามีแฟนๆ บางคนนะคะ บางกลุ่มก็คือบอกกับเรามาหลายครั้งแล้วว่าแบบอยากเห็นลุคของนนนี่ในมุมที่เป็นนางงามบ้าง อยากเห็นลุคนางงามของนนนี่ ก็เลยแบบถือโอกาสจัดให้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดค่ะ ก็เลยมาถ่ายตัวเองในลุคงามๆ แล้วก็อยากเห็นตัวเองในแบบเวอร์ชันนี้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง จะถูกใจแฟนๆ นางงามบ้างหรือเปล่าค่ะ ไม่เคยคิดค่ะ เพราะว่าเราก็ทำหน้าที่ในวงการก็คือเป็นนักแสดงนะคะ ก็คิดว่าถ้าสมมติว่าไปประกวดอะจริงๆก็คงไม่น่าจะมงหรอกมั้ง <laughs> เพราะว่าไม่สามารถไปแข่งกับคนอื่นได้ด้วยแบบส่วนสูงของเราความสามารถหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นนักแสดงดีกว่าค่ะ เป็นอาชีพที่เราชอบค่ะ ก็เรื่องราวของวันนี้ก็คือมาจากแบบเราคิดคอนเซปต์มาใช่ไหม แล้วเราก็คุยกับพี่เกียรติเจ้าของร้าน Emotion ค่ะ เขาก็ทำชุดให้เราใส่ แล้วมันเป็นการทำชุดที่แบบเร่งรีบมาก พี่เอกับพี่เกียรติก็รีบทำให้เราเลยค่ะ ไม่ต้องนอนเลยหนึ่งวันก็คือเสร็จสมบูรณ์โดยที่ใช้มาถ่ายได้ในวันนี้ เป็นเสื้อผ้าที่สวยงามมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็แม่ชาติกับแม่ปุ๋ยนะคะ ก็เป็นช่างหน้าช่างผม คือก็รู้สึกว่าเขา cover ออกมาให้เราได้สวยมากนะเหมือนเรากลายเป็นผู้เข้าประกวดที่ว่าแบบเออเรามีสิทธิ์จับมืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ มันเป็นแบบหน้าโมเมนต์นั้นเลยอ่ะ สวยขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ชาติกับแม่ปุ๋ยมากๆค่ะ ที่เสียเวลาแล้วก็ยอมมาทำคอนเทนต์นี้ร่วมกับหนู
ก็ลูกสาวโทรมาด่วนงานด่วนมากก็เลยบอกว่าให้โจทย์ว่าหนูจะ cover นางงามอะไรอย่างเงี้ยด่วนมากอะวันเดียวเองมั้งก็ออกมาดีก็ก็ happy ครับ
Do it like that, that. Tell me you're a winner without telling me your name. I'm the pieces Players and the fans, baby, I'm the game.
เพิ่งเคยร่วมงานกับพี่จอร์จครั้งแรก ก็พี่จอร์จเป็นคนน่ารักมาก ชิลมาก แล้วก็ใจดีกับหนูมาก พี่จอร์จอ่ะเขาจะมีมุมของเขาที่จอร์จให้เราถ่ายตรงนั้นอ่ะ เราไม่เห็นภาพว่ามันเป็นยังไง แต่เราออกไปดูอ่ะ เออ มัน มันต่างจากสิ่งที่เราคิดว่ามันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันจะต้องเป็นภาพเฟรมเฟรมเนี้ย มันไม่ใช่แบบนั้น สวยแสงสวย แล้วก็สตูคือแบบสวยมาก คือกล้องพี่จอร์จเนี่ยถ่ายออกมาไม่ต้องไป retouch ไม่ต้องไปอะไรเลยนะ คือสวยแบบทุกรูปเลยอ่ะ ก็ต้องอวย location ด้วยค่ะ แล้วก็อวยพี่จอร์จด้วย ถ้าจะได้รูปสวยๆมาลงนะคะ ขอบคุณพี่จอร์จมากๆค่ะ
เป็นไม่กี่ครั้งที่ได้ถ่ายลุคนางงาม แปลกดีและสนุก นนนี่ก็ชอบเขาที่มีหลาย character ผมผมชอบทั้งทั้งเขาแบบนิ่งๆ แล้วก็แบบเวลายิ้มก็สดใส ผมชอบคนที่มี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 หลาย character มันทำให้ภาพภาพมันดูหลากหลายขึ้นนะฮะแล้วก็เขาค่อนข้าง photogenic ทีเดียว โดยเฉพาะช็อตสุดท้าย
ค่ะ ก็ฝากผลงานของนนนี่ด้วยนะคะ เรือนชฎานางนะคะ ทางช่อง แปด ค่ะ แล้วก็อาจจะมีผลงานอีกหลาย ๆ อย่างก็ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ของ NonnyNutcha ค่ะ แล้วก็ Instagram จะรอปล่อยรูปเร็ว ๆ นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ